ครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการถอดล้างทำความสะอาดชุดซีลยางนำเข้านะครับ เบื้องต้นขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราจะหมุนฝาครอบตัวนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อย่างนี้เลยนะครับ พอหมุนเสร็จแล้วหมุนกลับมาด้านหลังนะครับ ตัวซีลยางนำเข้าตัวนี้นะครับ เราสามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ ก็คือดึงออกมาล้างทำความสะอาดอย่างนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ ก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ ทั้งสองด้านเลย จุดสังเกตนะครับ ตัวซีลยางตัวนี้ฝั่งนี้มันจะมีเดือยยื่นออกมานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าเรียบนะครับ วิธีการติดตั้งวิธีการประกอบนะครับ เอาฝั่งที่มีเดือยออกมานะครับ สวมเข้าในชุด วาล์วเข้าชุดนี้นะครับ สวมเข้าด้านในอย่างนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในเข็ม หลังจากนั้นเราก็จับ ตัววาล์วเข้ากลับมาในตำแหน่งที่เราถอดออกนะครับ แล้วก็หมุนล็อก